สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสจรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมา unbox แกะกล่อง Power bank แบรนด์ Eloop นะครับ ประกันหนึ่งปี ชุบแกะ แกะออกมา แกะสดๆ bubble มัน bubble หมดอายุแล้วแตกหมดแล้ว อะไรกัน ข้างในมีข้างนอกมี bubble แค่ชั้นเดียวนะครับ ข้างในก็เป็นตัวเลย ต้องถือว่า ไม่ค่อยกันกระแทกเท่าไหร่ กล่องไว้หมดละ อืม ประหยัดต้นทุนการส่ง โอเค เออเราสั่งแบรนด์ Eloop ทำไมเป็น หัวเส้น อ๋อ มันเป็นแบรนด์เดียวกันเหรอ ไม่รู้สิ อันนี้ไม่ชัวร์ลืมนะครับ หลักๆสเปคเขาป้องอ่ามีความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ นะครับ โมเดลเป็น อี สามสิบเก้า รูปแบบการชาร์จนะครับ อะไรเนี่ยต้องเก็บกล่องไว้ด้วยการรับประกันสิ้นสุดหากไม่นำกล่องมาเคลม เยี่ยมไปเลย อ่า สเปคเขานะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราใช้มาจิ้มฟัน จิ้มเลย เพราะดูแล้วมันขาดหมดแล้วนะ แล้วเราก็มาจิ้มฟันลุยได้เลย อ่า มันเหมือนมันโดนแกะ แล้วมันซีลใหม่อ่ะ มันซีลแบบไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะนะ ดึงกระชากแม่งเลย ใช่ไหมนี่ไง ไม่แกะดีเลยแหละ มันใช้งานแล้วกัน มา เงียบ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  เงียบ เปลือยออกมา แล้วเขย่าเขย่าเขย่าไม่ต้องเขย่าเลยนะมันหนักมันก็ไหลไปเลย แหมะเข้าให้ ทีนี้เจ้าตัวนี้เป็นสีขาว เลอะง่ายอีกแล้วนะครับในมีตัว power bank คู่มือ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ครับก็จะอย่างนี้ นะ คู่มือ คู่มือมีอะไร เปิดมาดูสิ ไอ้มือเดียวนี้มันแกะยากแกะเย็น อ๋อ มีกระเป๋าให้ นะครับ มีกระเป๋าให้ มีสายชาร์จให้หนึ่งเส้น แล้วก็คู่มือ หัวชาร์จเขาเป็น ไมโคร ยู เอส บี อยู่นะครับ ยัง นี่มันเก่า ใหม่นี่มัน Type C แล้ว หรือว่าซื้อตัวเก่ามาวะ ไม่รู้เหมือนกัน ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ อืม มีคู่มือเป็นไทยด้วยนะครับ โอเค ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ อืม มี เทปแปะ จะฉีกกระชากลากดึงออกมาให้หมด นะครับ อืม กันลื่นนะ ด้านข้างกันลื่น โอเค ทำดี จับถนัดมือดีนะครับ ด้านบน อ่า ตัว เป็น Type C in อ่า ก็เนี่ย รับ Type C แต่ไม่มีสายให้ รองรับสองตัวเลยนะครับ ก็เป็นตัวเอาสองช่อง in สองช่อง แล้ว in สองช่องทำไม ปลาด ในตัวมีเซลล์อยู่สามช่อง นะครับ โอเคละไม่มีอะไรละ อ๋อ เส้น Eloop ผลิตที่จีน มีมอกด้วยนะ โมเดลไทย แท้ๆ กดค้างไม่เป็นไร หรือมันปิดเอง เออ มันปิดเอง โอเค ประมาณนี้ครับ แกะกล่องมีแค่เนี้ย แกะเฉยจริงๆ ไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวไงมาเล่าสู่กันฟังว่าใช้งานเป็นไงบ้าง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ